ใครที่กำลังลงทุนใน Bitcoin ลงทุนในทองคำหรือลงทุนในหุ้นต่างประเทศอย่างอเมริกาอยู่นะครับฟังคลิปคลิปนี้ให้ดีนะครับเพราะมันอาจจะตัดสินชะตาชีวิตของคุณต่อจากนี้กันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนซึ่งแน่นอนครับการลงทุนที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับมันจะเกี่ยวทั้งการลงทุนใน Bitcoin การลงทุนในทองคำหรือแม้กระทั่งการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นอเมริกานั่นเองนะครับและแน่นอนครับถ้าใครที่คุณพลาดฟังคลิปคลิปนี้ไม่จบผมมองภาพอย่างนี้นะครับว่ามันอาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณนะเรียกได้ว่าแทนที่คุณจะได้คว้าโอกาสมันอาจจะกลายเป็นจุดจบในการลงทุนของคุณก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นฟังกันให้จบนะครับผมแต่ก่อนที่คุณจะไปรับชมและรับฟังคลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะที่คุณสนใจนะในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะถึงนี้นะกับการลงทุนในตลาดหุ้นเนาะต้องบอกว่าผมมีทำกลุ่มปิดกลุ่มหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มเฉพาะเลยเนาะกับการคัดหุ้นโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ในกลุ่มนั้นเราจะมีการให้เกี่ยวกับเรื่อง mindset ด้านการเงินด้วยการลงทุนด้วยการคัดหุ้นด้วยไปจนถึงการลงทุนใน Bitcoin หรือกระทั่งทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มกลุ่มนั้นสามารถทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นจะมีทั้งกลุ่ม ไลน์ แล้วก็เรียนกันสดๆในช่องทางซูมนะตลอดปีเลยนะทุกๆวันพุธช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่สะดวกเกี่ยวกับการเข้าเรียนสดแต่อยากจะฟังคอนเทนต์ในสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่น้องสามารถนะกดสมัครเป็นสมาชิกในช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันตกเดือนละสองร้อยบาทเท่านั้นก็ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟให้กับผมและทีมงานก็แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับแต่อย่างที่ได้บอกกันไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันมันเกี่ยวข้องทั้งกับการลงทุนใน Bitcoin การลงทุนในทองคำหรือแม้กระทั่งการลงทุนในหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างหุ้นอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันแต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะกระโดดเข้ามาลงทุนหรือตัดสินใจจากสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลิปคลิปนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะฟังและดูคลิปคลิปนี้และอย่าลืมนะเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวคุณกันให้ดีนะเพราะว่าวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับโอเคตอนนี้ครับผมเปิดในส่วนของกราฟที่เรียกได้ว่ามันคือ Fed Fund Rate นะครับซึ่ง Fed Fund Rate ตัวนี้เนี่ยก็คือธนาคารกลางของสหรัฐเนาะที่เขาพูดถึงตัวอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนั่นเองซึ่ง status ล่าสุดนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีการลดลงมานะครับจากประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ประมาณ สี่ จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ขออนุญาตตีไปที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญคือบางคนบอกอาจจะบอกว่าเออกราฟมันก็มีช่วงที่แบบเป็น cycle มีขึ้นมีลงอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเราเจอสภาวะที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นมาสักพักใหญ่เลย ตอนนี้การที่ดอกเบี้ยมันจะ drop ลงมามันก็ไม่แปลก แต่ครั้งล่าสุดคุณเจอโรมพาเวลเขาก็พูดชัดเจนนะว่ายังไม่ลดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะไม่รีบไม่เร่งด้วยเช่นเดียวกัน ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะค้างเติ่งอยู่แถวๆประมาณ สี่จุดห้า แถวๆนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงเขาตั้งเป้าเอาไว้เลยนะครับว่าอยากเห็นเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังไม่ได้ถึงจุดๆนั้นนั่นเอง สิ่งสำคัญมันคือภาพภาพนี้ครับ ผมขออนุญาต tracking ในส่วนของ Fed Fund Rate ตั้งแต่ประมาณสักปี สองพัน ก็คืออยู่แถวๆช่วงนี้แล้วกันเนาะ อ่า ซึ่งคุณจะเห็นนะครับว่านี่คือกราฟส่วนของ Bitcoin ตอนนั้นเนี่ยปี สองพัน เนี่ย Bitcoin ยังไม่กำเนิดเลยนะครับ แต่ในส่วนของทองคำเนี่ยมาแล้วนะครับ ในส่วนของทองคำเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว คุณจะเห็นว่ามีเส้นปะโผล่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างสุดนะครับ นี่คือดาวโจนส์นะครับ ก็ตลาดหุ้นอเมริกา มันก็อยู่มานานแล้วนั่นเอง ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ สมมุติว่า Bitcoin มันยังไม่กำเนิดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน step แรกตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามในส่วนของ Bitcoin ไป เราจะไปดูเฉพาะในส่วนของทองคำกับดาวโจนส์กันนะครับ คุณจะเห็นว่า Fed Fund Rate ตอนช่วงปี สองพัน ตรงนั้นเนี่ยมันขึ้น peak นะ ซึ่งการขึ้น peak ช็อตนั้นตอนนั้นอัตราดอกเบี้ยจะอยู่แถวๆประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าปัจจุบันซะอีกนะครับ แน่นอนที่สุดครับ คุณจะเห็นว่าพอมันขึ้น peak เสร็จแล้วมันก็เกิดการย่อตัวลงมา สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือเมื่อเราเห็นจุด peak ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าจุด peak มันจะเริ่มต้นแถวๆประมาณนี้นะผมก็เลยนับจุดเริ่มต้นแถวๆนี้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออราคากราฟเนี่ยเราขอเริ่มต้นจากข้างบนนี้เลยได้ไหมก็ได้ก็แล้วแต่คุณจะมองแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดคุณมองจุดจุดนี้อ่ะก็ได้นะผมขออนุญาตนับจุดจุดนี้ เราจะเห็นว่าจากจุดสูงสุดนะครับที่เกิดขึ้นทองคำเกิดการย่อตัวลงมานะครับโอ้โหจากที่ Fed Fund Rate เนี่ยมันขึ้นเนาะแล้วก็ ปรับตัวลดลง ซึ่งการปรับตัวรอบนี้คุณอย่าลืมนะมันปรับตัวลงเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งการปรับตัวลดตรงนี้เนี่ยจากประมาณ หกจุดห้า เนาะย่อลงมาเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหหกเท่าเลยนะครับทองคำเนี่ยก็ย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะทั้งหมดเนี่ยสูงสุดที่เราเห็นก็ตีไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดการย่อตัวลงมาในครั้งนั้นนะครับในขณะที่ส่วนของตลาดดาวโจนส์ก็คือตลาดหุ้นอเมริกานะก็เช่นเดียวกันนะจุดพีคเนี่ยผมถือว่าอยู่แถวๆบริเวณตรงนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเกิดการย่อตัวเราก็จะเห็นว่าดัชนีในส่วนของดาวโจนส์ตรงนี้นะครับก็เห็นว่ามีการย่อตัวลงมาอยู่แถวๆประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันก็เห็นว่าการย่อตัวลงนี้เกิดขึ้นทั้งทองคำแล้วก็เกิดขึ้นทั้งในส่วนของดาวโจนส์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดไปครับถ้าเรามาดูช็อต peak ตรงนี้อ่าช่วงนี้คือช่วง subprime ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะจะเห็นว่ามันเกิดแถวๆปี สองพันแปด ใช่ไหมแต่ในที่นี้จะเห็นว่าตัว Fed Fund Rate เนี่ยมันขึ้นสูงถึงประมาณ ห้าจุ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะก่อนที่มันจะย่อ peak ต่ำๆลงมายาวๆเลยนะครับเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้โหแสดงว่าตอนนั้นก็ถือว่าอาการสาหัสสากรรจ์พอสมควรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ Bitcoin ยังไม่กำเนิดเช่นเดียวกันนะครับในกราฟเนาะถือว่ายังไม่กำเนิดขึ้นมานะครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของทองกับดาวโจนส์อีกเหมือนเดิมนะครับเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าทองคำเนี่ยมันขึ้น peak แถวๆบริเวณตรงนี้เนาะซึ่งตอนนั้นจะเห็นว่า Fed Fund Rate เนี่ยมันเริ่มย่อตัวลงมาบ้างแล้วนะครับโอเคครับจากจุด peak ตรงนี้สุดท้ายมันเกิดการย่อลงมาราวๆ สามสิบหกถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็ย่อตัวลงมาแรงอยู่พอสมควรนะครับช็อต สามสิบหกถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้และแน่นอนครับถ้าเรามาดูในส่วนของดาวโจนส์ดาวโจนส์เนี่ยช็อตที่มันขึ้น peak ก็อยู่แถวๆบริเวณตรงนี้เหมือนกันเนาะซึ่งจะเห็นว่าตอนนั้น Fed Fund Rate ก็อยู่บริเวณ peak อยู่ด้วยเช่นเดียวกันพอมันขึ้น peak ปุ๊บดาวโจนส์เป็นไงย่อตัวลงมาขนาดไหน ราวๆโอ้ห้าสิบแปดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่า subprime เนี่ยมันถือว่าก็เป็นวิกฤตสำหรับอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันในตอนนั้นเนาะแน่นอนครับการร่วงแรงๆมากกว่าครั้งก่อนที่ร่วงแค่ สามสิบหกถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คงไม่แปลกนะครับอันนี้ซัดไปหกสิบเลยนะครับคราวนี้มาดูครั้งถัดไปบางคนบอกตรงเนี้ยตรงนี้มันก็คือยังฝ่าช่วงวิกฤตกันอยู่จนกระทั่งขึ้นมาแถวๆนี้ครับตอนนี้อยู่ประมาณสองพันสิบเก้าพูดง่ายๆถ้าคุณจำได้สองพันยี่สิบเกิดโควิดที่เกิดการล็อกดาวน์กันทั่วโลก Bitcoin เกิดขึ้นแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือโอเคเมื่อ Bitcoin เกิดขึ้นคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ Fed Fund Rate peak แถวๆนี้นะครับซึ่งตอนนั้น Fed Fund Rate สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่บอกว่า peak เนี่ยเออแต่ว่า Bitcoin ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้เริ่มต้นย่อนะมันย่อแค่จาก cycle ที่แบบ four year เออในส่วนของ halving ใช่ไหมย่อลงมาก่อนหน้านั้นแล้วก็จากนั้นพอ Fed Fund Rate ขึ้น peak ปุ๊บสักพักหนึ่งเนี่ย Bitcoin ก็ขึ้นสูงกันต่อเนาะไปจนถึงกระทั่ง หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็พอโดนโควิดวิกฤตลงมานะครับโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นคือดอกเบี้ยก็ร่วงระนาวเลยเหลือ จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่า Bitcoin เนี่ยมันย่อตัวหลังจากที่เจอวิกฤตเกิดขึ้นนะแต่ก็จะเห็นว่าจริงๆตอนนั้นมันเริ่มโชว์สัญญาณ peak เกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของ Fed Fund Rate ใช่ไหม Bitcoin ย่อตัว เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตีเลขกลมๆไปสัก เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า แล้วกันนะโดยประมาณนะครับในขณะเดียวกันครับแล้วทองคำล่ะเกิดการย่อตัวไหมรอบโควิดเราก็จะเห็นนะว่าทองคำเนี่ยอ่ะ Fed Fund Rate ตอนนั้น peak ทองคำขึ้น peak แถวๆบริเวณตรงเส้นตรงนี้เนาะที่ผมวัดย่อลงมาแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้ด้วยนะครับเห็นปะเออแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะหลังจากนั้นทองไม่ร่วงนะเพราะว่ามันอาจจะถูกมองเป็นโรคระบาดเศรษฐกิจไม่สามารถขับเคลื่อนได้ทองคำก็โอ้โหดีดตัวพุ่งกระจุยกระจายกันเลยนะโควิดเป็นครั้งเดียวนะที่ทองคำเนี่ยแสดงถึงความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งว่าถ้าเศรษฐกิจออกมาไม่ได้ดูดีนะทองคำก็พร้อมจะขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะในขณะที่ดาวโจนส์เป็นยังไงบ้างครับแน่นอนครับช็อตที่ขึ้น peak เราก็จะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นต่อจะเห็นว่าการขึ้นต่อมันคล้ายๆบิตคอยน์เนาะเออที่เกิดการขึ้นต่อนะครับเพราะว่าตอนที่มันขึ้นบริเวณ peak เนี่ยที่ สองจุด สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจะเห็นว่า Bitcoin ยังไม่ peak นะครับแต่ขึ้นไปต่ออีกประมาณ สามสี่ เดือนในขณะที่ดาวโจนส์เนี่ยก็ยังไม่ peak นะแต่ก็ขึ้นไปต่อเช่นเดียวกันจากช็อตที่มีการขึ้นต่อเนี่ยมันก็เกิดการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับที่ว่าเล็กน้อยเนี่ยก็ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆครับดูเหมือนว่าวิกฤตย่อยๆแล้วกันเนาะในตลาดการลงทุนเนี่ยมันจะทำให้สินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยอาจจะย่อตัวลงมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิกฤตใหญ่เนี่ยโอ้โหแล้วกระทบกับโลกเลยอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะอาจจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกี่ยวข้องกับอเมริกาด้วยเหมือนกันอันนี้คงต้องมาจับตามองแต่อย่างที่บอกนะครับในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือทองคำทำสวนกับตรงกันข้ามกับชาวบ้านเขาเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งประเด็นสำคัญคือถ้าคุณดูช็อตปัจจุบันนะครับเราเริ่มเห็น Fed Fund Rate ขึ้น peak แถวๆ ห้าจุดสาม เนาะจริงๆมันน่าจะสักประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มันขึ้น peak แล้วนะพอ peak ปุ๊บทำท่าย่อแต่ประเด็นอยู่ที่อะไรคุณโจโรมพาเวลบอกว่าไม่ลดยังไม่ลดไม่รีบมันก็มีสองทางซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เคยเรียนกับผมและติดตามผมผมก็เคยบอกว่าคุณโจโรมอาจจะสับขาหลอกก็ได้นะนั่นคือลดย่อลงมานิดนึงแล้วก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อก็ได้นะครับอันนี้ตอบไปได้ซึ่งถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยต่อแสดงว่า ห้าจุดสาม นี้อาจจะยังไม่พีค ก็เป็นไปได้นึกออกไหมอันนี้ก็คงต้องมานั่งดูกันต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นช็อตที่ peak แล้วเนี่ยมันก็จะซ้ำ history เดิมเกิดขึ้นนะร่วงลงมาซึ่งการร่วงลงมาแน่นอนครับแปลว่า Bitcoin อาจจะไปต่ออีกสักนิดนึงก่อนจะย่อตัวลงมาก็เป็นไปได้ส่วนของทองคำแน่นอนครับสภาวะตรงนี้เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมไม่ได้ออกมาดูดีสักเท่าไหร่โดยเฉพาะในตลาดโลกแปลว่าทองคำอาจจะยังมีโอกาสที่จะไปต่อก็เป็นไปได้นะครับในส่วนของดาวโจนส์ซึ่งดูเหมือนว่าเอออาจจะคล้ายๆกับ Bitcoin ในรอบโควิดนั่นคืออาจจะขึ้นไปอีกสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะดีดตัวถึงจุดพีคแล้วก็ค่อยย่อตัวลงมาซึ่งการย่อตัวในครั้งนั้นก็คงต้องมานั่งดูว่าในส่วนของอเมริกากระทบมากหรือกระทบน้อยขนาดไหนซึ่งถ้าเกิดว่ากระทบน้อยผมก็มองภาพว่าตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะร่วงสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าอเมริกาเศรษฐกิจเขาโดยภาพรวม everything จิงกะเบลกระทบกับทางอเมริกาหนักๆมากๆเหมือนเคสของซับไพรม์เนาะก็เป็นไปได้อาจจะมีการร่วงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้คงต้องมาจับตามองกันต่อไปนะครับผมมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันมันตัดสินชะตาการลงทุนของคุณต่อจากนี้กันได้เลยนะว่าคุณจะสามารถมั่งคั่งร่ำรวยจากโอกาสหรือเงินที่คุณเอาไปลงทุนมันอาจจะเจ๊งกระบงกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ดีก็หวังว่าทุกๆคนที่ลงทุนนะครับและติดตามช่องช่องนี้คุณจะได้ประโยชน์จากมันและเอาไปวางแผนในการลงทุนของคุณกันต่อไปนะครับผมและสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้ชื่นชอบคลิปคลิปนี้หรือรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันมันเป็นประโยชน์และให้ไอเดียกับคุณพอสมควรเลยนะครับและคุณคิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับคลาสที่พูดถึงการลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือว่าการลงทุนใน Bitcoin นะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า เอส จี I นะครับ ซึ่งผมมีทำคลาสที่พูดเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ แล้วก็การลงทุนใน Bitcoin ในสไตล์ของผมเนาะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับ เพราะผม record คลิปในรูปแบบของวิดีโอเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับ ฝากเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดก็แล้วกันนะครับ ว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม